เอ้ย คนขี้คุย คนขี้โม้เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เป็นจั่งใด ฮะ เป็นหยัง ขี้โม้บ่เจ้า คุยใหญ่ คนขี้โม้บ่ เฮ้ย คนขี้โม้ เออ ขี้โม้บ่เจ้า กินนมอิ่มแล้วบ่ อิ่มคักแล้วบ่ กินอิ่มแฮงแล้วบ่ เออ เออ อุ้ย กินนมอิ่มแล้วมีหน้าเว้าบ่ ฮะ มีหน้ายิ้มหน้าหัวบ่เจ้า หืม หืม ยามใดสินอน นอนง่ายอยู่บ่ หืม ปานใดเจ้าสินอน หืม หืม ยามใดสินอน หืม เออ ปานใดสินอน นอนง่ายอยู่บ่ หืม มี มัน เออ บ่นอนง่ายดอกติ หืม กินหยังหั่น หืม กินหยัง ปากหยำยุบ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  กินหยัง หืม กินหยัง อิหยัง ขี้ดื้อ เออ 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 เอา เอาดิน้อง เอาสิคว่ำแล้ว เอา ยายอ่อนหลานเจ้าสิคว่ำแล้ว เออ จักสิฟ้าวไปหยัง ฮะ จักสิฟ้าวไปหยัง หืม เออ เอา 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 ดิ้นลงไป เอา เออ ปากแปะๆ แบ่งปันเอ้ย